เรามาดูตัวอย่างประเภทของขยะทั่วไปที่โรงงานแยกแล้วกันดีกว่า น้องๆจะได้ฝึกแยกขยะ เพราะว่าขยะแต่ละชนิดเนี่ยมีคุณค่าและก็ราคาไม่เหมือนกันนะครับ ขวดน้ำเพชรใส ขวดน้ำเพชรสี ขวดน้ำขาวขุ่น พลาสติกรวม แผ่นซีดี เอกสารขาวดำ หนังสือพิมพ์ หนังสือเล่ม กระดาษกล่องนม กล่องน้ำผลไม้ กระป๋องอลูมิเนียม
โอ้โห
ครับนี่ครับคือโซนคัดแยกขยะอิเล็กทรอนิกส์ของที่นี่นะครับ
นี่หนูไม่รู้มาก่อนเลยนะคะเนี่ยว่าขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะเอาไปขายได้ด้วยอ่ะ
โอ้ขายได้สิ อย่างนี้ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เข้ามาที่บริษัทสถานีรีไซเคิลวงสุวรรณภูมิที่นี่นะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าคัดแยกมาจากบ้านเราก็จะซื้อเป็นชนิดแต่ละประเภทที่แยกมาแต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ได้แยกมาที่นี่นะครับเราก็จะซื้อเป็นเครื่องเลยนะครับซื้อเป็นเครื่องเลยมีการชั่งเป็นกิโล
เราลองมาดูตัวอย่างราคารับซื้อขยะอิเล็กทรอนิกส์กันดีกว่าครับ เครื่องปรินเตอร์กิโลกรัมละ8 บาท CPU กิโลกรัมละ8 บาท โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์สำนักงาน กิโลกรัมละ5 บาท ตู้เย็นกิโลกรัมละ10 บาท แต่ราคาจะถูกปรับเปลี่ยนไปตามโรงงานผู้รับซื้อชิ้นส่วนต่างๆของขยะนะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าหากตลาดมีความต้องการชิ้นส่วนใดสูง ราคาการรับซื้อก็จะสูงปรี๊ดตามขึ้นไปด้วยยังไงล่ะครับ
คือของเก่าๆพวกนี้เนี่ยมันมีค่าด้วยเหรอครับ
ครับ ของพวกนี้มีค่าหมดเลยนะครับ แล้วคุณค่ามันเนี่ยก็คืออยู่ในเครื่องพวกนี้ที่เราไม่ได้แกะมาเนี่ยนะครับ ลองอยากทราบไหมว่าคุณค่ามันอยู่ตรงไหน
ค่ะ
อยากครับ
จะลองแกะดูไหมครับ
อ๋อลองแกะได้เลยเหรอคะ
ครับ
ได้ลองดูที่เอาเครื่องไหนดี
งั้น
ตรงนี้
เอา CPU แล้วกันค่ะเหมือนของครูวิทยาแล้ว
โอเค เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่แกะให้ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเคสหนึ่งตัวหรือว่าเครื่อง CPU ที่หลายๆคนเขาเรียกกันเนี่ยถ้าหากว่าแกะแยกออกมาแล้วจะมีชิ้นส่วนใดที่มีค่ากันบ้าง และนี่ก็คือ CPU โอ้โห ตัวนี้ก็คือทองคำดีๆนี่เองครับ สายไฟทองแดงซึ่งสามารถนำมาไปหลอมเป็นสายไฟใหม่ขึ้นมาได้แผ่นปริ้นโอ้ยอันนี้จะต้องเอาไปหลอมแยกโลหะมีค่าออกมาอลูมิเนียมพัดลมพลาสติกก็ขายตามประเภทของพลาสติกนั้นๆ ส่วน body ของเคสก็ขายเป็นเศษเหล็กครับน้องๆ